สวัสดีครับ นี่คือเมนรายการเมทัลแอดไวกี้คิวกี้คิวนะครับ นอกสถานที่เดินด้วยครับ ผมคือชาวร็อกนะครับ
ส่วนผมชาวอินดี้นะครับ นวัตกรรมใหม่ของชาวอินดี้นะครับ ช้อนแบบอินดี้อินดี้นะครับ
แล้วก็จะว่าผมคือซ่อนแบบล็อกกูล็อก ครับเราจะมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ
ดูครับนี่คือเกมของชาวอินดี้นะครับ เกมชาวอินดี้เขาชอบเล่นเกมแกนแฟนตาเซียนะครับ เป็นเกมเนี่ย เกมเก็บเวลแนวหนุกๆนะครับ ไม่เอาอะไรมากนะครับ
เฮ้ย เกมมึงอะเมนล็อกเลยต้องดูเกมกูนี่ นี่เกมกูไอออน
ใช่ ใหม่
ไอสัตว์เอ้ย อะไรกันเนี่ย โอ้โหรอยสักก็ไม่มีกูหาไม่เจอเอาแล้วไม่เป็นไรครับ เราเข้าเรื่องกันต่อเลย เกมแนวของผมนะครับ เป็นเกมแนวเก็บเลเวลเหมือนกันนะครับ แต่เก็บยากกว่าเกมแนวอินดี้หลายครับ อินดี้แม่งกากโสโครกนะครับ
นี่ครับเกมแนวอินดี้เขาชอบรูปนี้มากเลยนะครับ
โอ้รูปกากครับโอเคครับ
โอเคครับ
ดูกากมากครับ ดูเกมของผมนะครับ รูปนี้เลย
เยี่ยแม่งยิงสวยอะ
ดูรูปนี้ผมเสนอนะครับ รูปนี้นะครับ ไม่กากแน่นอน 100%นี่รอยสักก็มีโปสเตอร์ของแท้แน่นอนครับ ไม่มีของก๊อปแบบอินดี้นะครับ อินดี้แม่งกากอีโมแม่งก็กากนะครับ แต่ว่าผมล็อกกว่าเขาอีก
ว่าโอเค
โอเค